เช็คด่วนบัตรคนจนแบบใหม่ เตรียมยืนยันตัวตน กระทรวงการคลังเตรียมให้ยืนยันตัวตนแล้วสัปดาห์หน้า สถานะจะเริ่มเปลี่ยนวันที่ 6 มกราคม 2566 หากใครผ่านจะทราบทันทีว่าตนเองจะได้รับบัตรวงเงินกี่บาท 200 หรือ 300 ฟังรายละเอียดในคลิป บัตรใหม่จะต้องทำอย่างไรบ้างในการยืนยันตัวตนและเช็คสถานะบัตรเก่าจะต่ออายุใช้อีกกี่เดือนกันแน่ 1 หรือ 2 เดือน เงินพิเศษ 200 บาทจะได้รับอีกกี่เดือน บัตรคนจนรายใหม่จะได้รับเงินพิเศษด้วยหรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะสำหรับบัตรคนจนรายใหม่ เตรียมเช็คสถานะของท่านผ่านทางเว็บไซต์ที่ใช้ลงทะเบียนบัตรคนจนได้เลย ตั้งแต่สัปดาห์หน้า หรือวันแรกวันที่ 6 มกราคม 2566 หากสถานะของท่านยังไม่เปลี่ยนแปลง รอเช็คอีกครั้งในสัปดาห์ต่อๆไป โดยหากสถานะเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนเป็นขั้นตอนอย่างไร ถ้าหากสถานะของท่านเปลี่ยนแล้ว ระบบก็จะแจ้งทันทีว่าท่านจะได้รับบัตรคนจนแบบกี่บาท บัตร 200 หรือ 300 เท่านั้นเองค่ะ ด้วยระบบจะให้ท่านยืนยันตัวตนต่อไป และหากยืนยันตัวตนผ่านแล้ว ก็จะสามารถใช้บัตรคนจนได้เลย โดยกระทรวงการคลังจะทยอยให้ใช้เรื่อยๆจนครบทุกคน และในส่วนคนที่ไม่ผ่านนะคะ กระทรวงการคลังคาดว่าจะมีระบบยื่นอุทธรณ์ให้อีกครั้งหนึ่งหรือระบบอาจจะคัดกรองผิดพลาด หรืออาจจะเปิดรอบเล็กๆในการลงทะเบียนใหม่อีกเรื่อยๆ เหมือนบัตรคนจนรายเก่า ด้วยระบบการยืนยันตัวตนนั้นจะยืนยันได้ทั้งทางหน้าเว็บไซต์ของบัตรคนจนที่ท่านใช้ลงทะเบียน และสถานที่ราชการที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้ บัตรคนจนรายเก่าเตรียมเฮอีกหรือไม่ กระทรวงการคลังยังไม่ได้ประกาศยกเลิกบัตรคนจน แต่อย่างไรในเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ต่อแน่ๆในเดือนกุมภาพันธ์อีก 1 เดือน และอาจจะได้ใช้เงินพิเศษเพิ่มอีก 200 บาทด้วย รวมกับเงินในบัตรเป็น 400 และ 500 บาทเหมือนในเดือนนี้นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องอายุบัตรคนจนนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าจะให้ใช้ถึงตอนไหน แต่ต้องดูการจัดการข้อมูลของบัตรคนจนใหม่ควบคู่ไปด้วย ว่าจะมีแนวโน้มเรียบร้อยในเดือนไหน หากเรียบร้อยในเดือนหน้าแบบครบทุกคนก็อาจจะได้ใช้บัตรคนจนเก่าแค่ในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น แต่หากยังไม่เรียบร้อย ก็อาจจะได้ใช้ไปจนกว่าบัตรคนจนรายใหม่จะได้ครบทุกคน และตรวจสอบสถานะทุกคนเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ